วันนี้วันที่ เก้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบเก้านาที ซึ่ง ที่ข้าพเจ้านาง Piyanuch Ketsiri โคแมน ขอถวายเสียงสวดสาธยาย พระสูตรพระปริตรและมนต์ต่างๆ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และอาจริยบูชาแด่ครูบาอาจารย์ทั้งหลาย ขอจิตของข้าพเจ้าจงตั้งมั่น มีสติระลึกได้ มีสมาธิจดจ่อในอักขระพยัญชนะมีในบทสวดอย่างต่อเนื่องด้วยเทอญ บทสวดที่หนึ่ง ชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā สัพทธัมมังมุนิราชัสสะ สุนันตุสักขะโมคคัง สักเกกาเมจะรูปิสิริสิขะระตะเถจันตะริเขวิมาเนทีเปรัฏเฐจะคามาตะรุวะนะคะหะเน เคหะวัตถุมหิเขตเตภุมมาจายันเทวาชระทะระวิสะเยยักขะคันทัพพะนาคา ติฏฐทันทะตันติสันติเกยังวุนิ มุนิวระจะนังสาทะโวเมสุนันตุธัมมังสวนการโรอะยัมภทันตาธัมมังสวนการโรอะยัมภทันตาธัมมัสสวนการโรอะยัมภทันตา บทสวดที่สอง นมัสการพระพุทธเจ้า นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 บทที่สาม บทสวดไตรสรณคม พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมัง ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ บทสวดที่สี่ สัจจกิริยาคาถา นัตถิเมสรณังอัญญังพุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสนติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสนติเมโหนตุสัพพทา นัตถิเมสรณังอัญญังสังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจจวัชเชนะโสนติเมโหนตุสัพพทา บทสวดที่ห้า มหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตังเอกัง สมะยังภควาสักเกสุวหะระติกปิรัตวัตถุสมิงมหาวาเน มหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัญจมเตหิ ภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเหติ ทะสติจะโรกะธาตุหิเทวตาเยปุเยนะสันนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังฆัต จะ อัฏฐโข จตุนนังสุทธาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิ อะยังโข ภควา สักเกสุ วิหะระติ กปิลวัตถุสมิง มหาวะเน มหะตาภิกขุสังเคนะ สิทธัง ปัญจมัฏเหติ ภิกขุสเตหิ สัพเพหะวา สัพเพเหวะ อรหันเหติสะ ทัสสติจะโลกะธาตุสิเทวตาเยภุเยนะสันนิปตาโหนติ ภควันตังสัทธานังภิกขุสังฆัจจะ ยันนูนะมะยัมปิ เยนะภควาเต เตนุปสังกะเมยา อุปะ อุปสังกมิตวาภควันโตสันติเกปัญเจกคาถาภาเสยยามาติ อัฏฐโขตาเทวตาเสยยาถาปินะมาภะละวาสุริโส สัมมิชิตังวา พาหังปะสาเรยะปะสาริตังวาพาหังสมิชเยเอวะเมวะสุทาวาเสสุเทเวเสสุอัตราหิตาภควันโตปุระโตปารุหะปาตุระหังสุอัฏฐาโขตาเทวตาภควันตังอภิวาทะเตวะ เอกมันตังอัฏฐังสุเอกมันตังทิขาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิมหาสมโยปวสนังมิเทวกายาสมาคตาอะ อาคตัมหะอิมังธัมมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตสังคติอัฏฐโขอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิตันตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอะ อัตตโนอุชุกะมะทังสุ สารถิวะเนตะ เนตะนิคะเหวตาอินทระริยานิขันติปันทิตาติอัฏฐโคปะอปราเทวตาภควันโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิ เชวตาขีรัง เชตวาปารีคังอินทขีรังโอหัญจะมัชเชนะตะจรันติสุทธาวิมาราจักขูมะราสุทันตาสูสุนาคาติอัฏฐโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสิเยเกจิพุทธังสรณังคตา เสนะเตคะมิสติอปยภูมิงปาหายะมนุสสังเทหังภาวกายังปริปูเรนสันติเตอัฏฐโขภควาภิกขุอามันเตติ เยปุเยนะภิกขเวทะ ทะสะสุโลกาธาสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตะ คาทะ คาทะตังทัสสนายาภิกขุสังฆจะเยปิเยภิกขเวอเหสุอตีตมัทธานังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปิภควันตังตานังเอตปะมะระเยเววะ เทวตาสันนิปติตาเอเหสุเสยยาธาปิไมหังเอตะระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติ อนาคะตามัทธานัง อะระหันโต สัมมาสัมพุทธาเตสัมปิ ภะคะวันตา เอตาปะมะระเยวะเทวตาสันนิปติตา ภวิสสันติ เสยยาถาปิไมหังเอตริ อาจิกขัสสมิ ภิกขเวเทวกายานังนามกิตตมิสสามี ภิกขเวเทวกายานังนามิเทสิสสามิ ภิกขเวเทวกายานัง นามานิตังสุนาทะ สาธุกังมนสิกโรธาภาลิสามิติเอวัมภันเตติโขติเมขุขะภะคะวันโตสปัจจสังสุภควาเอตทะโวจะ สิโรกะมะนุกัสสามิยถาภุมมาตติสินตาเยสิสิตาสิริคัพภรังปหิทันตาสมาหิตาปูถูสีหวะสัลลีนาโลมหังสาภิสัมพุสัมพุโนโอทาตะมะนะสาสุทธาวิปัสสันนะมะนาวิราภิญโญปัจจสเต ยัตตวาวาเนกปิรวัฏฐเวตาตะอะมันตยิตสัทธาสาวเกสรเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอาตัปปะมะระกุงสัตตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุระหุญาณังอะมะนุสสานังทัสนังอเปเกตะ สะ ตะมัทธังขุงสหัสสังอัฏฐสัตตริงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสสาสนามัทธสุงอเปเกนันทมัทธขุงทิทาสภาพาดุงอาหาตัญจะสัมพังอภิญญายะววัคขิตาวะจักขุมาตโตอามันตยิสตาสาวเกสรเนระเตเทวกายาอภิกันตาเตวิชานาถาภิกขโวเยโวหังกิตตยิสามิคิราอนุปุสสะภะโส สัตตสัทหาวายคาภุมมากาปิรวัฏฐาวาอิติมันอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทานามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนังชหสันสาเหมะเหมะวตายคานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทานามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนังเอเจตะ เอเจเตโสระสะสหัสสายคานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทานามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเวสามิตาปัญจสตายคานานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทานามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวรังวนัง ภุมพิโรราชะ หะ ราชคะหิโกวุน เวปุลลสาเนเวเนเวสนังพินโยนังสะตะสหัสสังยักขานังปริรุปาสติ กุมพิโรราชคะหิโกโสปะคาสมิติวนังปุริมัจจทิสังราชาทตะรัตโถปัสสาสติคันธาพนังอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุนตาปิตัสสะพหโวอินทานามามหภาราอิทิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทานามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ทักขิณัจจะทิสังราชาวิรุฬโห ตัปปสาสติกุมภัณ กุมภัณฑานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหพราอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังปัจฉิมัจจทิสราชาวิรุฬปักโขปัสสาสติ นาคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหภราอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอุตรัญจทิสาทิสังราชากุเวโรตัปปสาสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสปุตตาปิตัสสะพหโวอินทนามามหภราอิทธิมันโตชุติมันโตวัณณวันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง ปุริมะทิสังทตรันทิเขนะวิรุฬหโกปัจฉิมเมนะวิรุฬปักโขกุเวโรอุตรังทิสังจิตตาโรเตมหาราชาสมัตตาจโร จตุโรทิสาทันทะละมานาอัฏฐังสุวะเนกาปิละวัฏฐเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวัจจนิกาสถามายากุนเทถุเวนเทถุวิทูจะวิทะโตสหะจันทโนกาเมเสโถจะกินนุมันทุนิมันทุจะปะนาโทอปะมัญโยจะเทวสูโตจะมาตติ ตลิจิตตเสโนจะคันทโพจโนราชาชโนสโพอาคูปัญจสิกขาปัญจสิโข เจวะติมพะรูสุริวัชสาเอเตจันเรจะราชาโนคันทัพพาสหราชุพิโมทนาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังอัฏฐาคูนาภาสานาคาเวสาลาสหตัญชกากัมพลัสสะตะราอาคูปายาคาสหายามิพิมุนาทรัตถาจะอาคูนาคายสสิโนเอราวโนมหานาโคโสปาคาสมิติงวนังเยนาคราเชสหัสสาหรันติทิพาทิชา ปักขิวิสุทธจักขูเวหาสยาเตนะมะมัชฌาปตตาจิตตราสุปนาอิติเตสานามังอภิยันตทานาคราชานามาสิสีสุปันตโนเขมะ มะกาสิพุทโธสันหาหิวาจาหิอุปัทวะ อุป วะหะยันตานาคาสุปันนาสระมะ กังพุทธัง ชิตาวชิระหัตเถนะสัพ สมุททัง อสุราสิตา ภาระโว วาสะวัสเสติ อิทธิมันโต ยสัสสิโน กาลกัญชามหาพิสมา อสุราธานะเวคะสา เวปะจิตตะสุจิตตีจะ ปะหาราโทจะนะมุจีสหสตัญจะภริปุตตานังสเวเวโรจะนามากาสันไนหติวา ภลิงเสนัง ราหุภัทธามุปะคามุง สมโยธาคิพันทันเตภิกขุนังสมิติงวะนังอาโปจะเทวาปะทวีจะเตโชวา โย ตถาคะมุงวรุณาวรุณาเทวาโสโนจะยะสะยะสาสะ ยะสายะสะสาสหเมตตากรุณา กายิกาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสทากายาสัพเพ นานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติวันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะนามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวะนัง เวทูจะเทวา สหรีจะอสมาจะทุเววะ ทุเวยะมาจันทสูปนิสาเทวาจันทมาคู ปุรักขิตา สุริยสูปนิตาเทวาสุริยมาคูปุรักขิตา นักขัตตานิปุรักขิตวาอาคูมันทละพาหะ กาวสุนังวาสโวเทโสสโก ปาคาปุรินทโททัสเสเตทัสทากายาสัพเพ นานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะนามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง อัฏฐาคูสหคูเทวาชะละมัคขิสิขาริวะอัต ริทะกาจะโรชาจะอุมาปุพพะนิพาสิโนวรุณาสหธัมมาจะอันตุจาจะอะเนชกา สูเลยะรุจิราอาคูอาคูวาสวะ วะเนสิโน ทัสเสเตทัสทากายาสัพเพ นานัตตะวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทะนามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สมานา มหาสมานา มานุสามานุสุตตมาทิคาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหะระโยเทวาจะโรหิตวาสิโนปา ปาระคามหาปาระคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสทากายาสัพเพ มานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสัสสิโนโมทานามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนัง สุกากะรุมหาอรุณาอาคู เวคะนาสา สหโอทะตะคัญยหา ปาโมขะอาคูเทวา วิจักขณา สทามัตตะหาระคะชามิสกาจะยสสิโน ทะนะยังอาคาปะปุณโณโยทิสาอภิวัสสติทัสเสเททัสสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทานามาภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังเคมิยาดุสิตายามากันทกายสสิโนลัมพิตกาลามเสฏฐาโชตินามาจะอาสาอาสวานิมมารติโนอาคูอาถาคูปะระนิมิตตาทัสเสเททัสทากายาสัพเพนานัตตวันนิโนอิทธิมันโตชุติมันโตวันนะวันโตยสสิโนโมทานามาอภิกามุงภิกขูนังสมิติงวนังสัทเทเสเทวนิกายาสัพเพนานัตตวันนิโนนามันวะเยนะอาคันฉุงเยจันเย ทัสสิทา สหปวุฒชาติมัคขีลังโอคะตินนะมะนาสวังทะเขโขมะตะรังนาคังจันทวะอสิตาติตังสุพรหมาปรมัตโตจปุตตาอิทธิตะมะโตสหสนุกาโรติโสจะโสปาคะสมิติวนังสหัสพรัมมโรกานังมหาพรัมมพิธิ ทติ อุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสสิโนเททะเสทะ อิสราคูปัญจกวะสัน วัตติโนเตสัญจามัชฌโตอาคาหาริโตปริวาริโตเตจะสัมเพอภิกันเตสินเทเทเวสพรัมมะเกมาระเนสาอภิกามิปัสสวะกัสสหาสะมันทิยังเอตคันทหะพันธทะราเคนะพันธมัตถุโวสมันตาปริวาเร ทะมา โวมุจิทะโกจินังอิติคัตถะมหาเสโนกันหาเสนัง อเปยสิปะนินาตระมาหัจฉะสรังกันตวาเพระวังยถาปาวุสโกเมโคธนยันโตสวิชุโก ตถาโสปจุทาวติสังกุโธ อาสะยังวะเสตัญจสัพพังอภิยาวะววัคคิตานะจักขุมาตโตอามันตปิสัทธาสาวเกสรเนระเตมะเรเสนาอภิกันตาเตวิชานวะภิกขโวเตจะ อัตตปะมะกุงสุตตวาพุทธัสสะสารนังวีตาราเหกิปกามุงเนสังโรตัมปิอิชยุงสัพเพวิชิตะสังคามาภาพยาติตะยสสิโนโมทันติสหภูเตหิสวกาเต ชเนสุตา บทสวดที่หก ธัมมจักกัปปวัตตนสูตร เอวัมเมสุตัง เอกัง สะมะยัง ภะคะวา พาราณสียัง วิหะระติ อิสิปะนะเคมิคะทะเย อัตระโข ภะคะวา ปัญจวัคคีเย ภิกขุ อามัตภันเต เทวะเม ภิกเขเว อัน อันตา ปัพพะชิเนนะ นะเสวิตัพพาโย จายังกาเมสุกาเมสุขัลลิกานุโยโค หีโน คะโม ปุถุชชะนิโก อะนะริ อะนะริโย อะนัตถะสันหิโต โยจายัง อะตันกิละมะถานุโคโย นุโยโค ทุกโข อะนะริโย อะนัตถะสันหิโต เอเต เต ภิกขะเว อุโภ ตันเต อะนุปะคัมมะ มัชฌิมาปะฏิปะทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะยามา อภิ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ กะตะมา จะ สา ภิกขะเว มัชฌิมาปะฏิปะทา ตถาคะเตนะ อภิสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายา อภิ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อะยะเมวะ อะริโย อัฏฐังคิโค มัคโค เสยยาทีนัง สัมมาทิฏฐิ สัมมากัมปันโล สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวาจาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อะยังโข สา ภิกขะเว มัชฌิมาปะฏิปะทา ตถาคะเตนะ อภิสัมมาสัมพุทธา จักขุกะระณี ญาณะกะระณี อุปะสะมายะ อภิญญายะ สัมโพธายะ นิพพานายะ สังวัตตติ อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขัง อริยสัจจัง ชาติปิ ทุกขา ทุกขา ชะราปิ ทุกขามะรานัมปิ ทุกขะโสกะปะริเทวะทุกขะ โทมะนุสสันปุยาสาปิทุกขา อัปปิ เยหิ สัมปะโยโค ทุกขะ ทุกโข ปิเยหิ วิปปะโยโค ทุกโข ยัมปิฉังจะนะภะติ ตัมปิทุกขัง สังขิเตนะ ปัญจุปาทานขันธนา ทุกขา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะสมุทโย อริยสัจจัง ญาณัง ตัณหาโพโนภวิกานันทิราคะสหคตา ตัตตราตัตราภิทินี เสยยาทีนัง กามตัณหา ภวตัณหา ภิวะ วิภวตัณหา อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรโธ อริยสัจจัง โย สัตตาเยวะ ตัณหายะ อะเสสะวิราคะนิโรโธ จาโค ปะนิสสินสักขุมุตโต อานาระโย อิทังโข ปะนะ ภิกขะเว ทุกขะนิโรธคามินี ปฏิปทาอริยสัจจัง อะยะ เมวะ อะริโย อัฏฐังคิโก มัคโค เสยยาทีนัง สัมมาทิฏฐิ สัมมากัม สัมมาสังกัปโป สัมมาวาจา สัมมากัมมันโต สัมมาอาชีโว สัมมาวาจาโม สัมมาสติ สัมมาสมาธิ อิทังทุกขังอริยสัจจังเม ภิกขเวปุพพะอนุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญา อุทปาทิวิชชา อุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริยัญเยติ ยันติเม ภิกขเวปุพพะอนุสุนอนันุสุนเตสุ ธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโก อุทปาทิตังโขปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญาตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจันเมติ ภิกขเวปุพเพอนันุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปหาตัพพันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจังปาหินันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิอิทังโขคะนิโรโธอริยสัจจันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุนเตสุธัมเมสุอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขานิโรโธอริยสัจจังสัญชิกาตัมพันติเม ภิกขเวปุพพะอนันุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรโธอริยสัจจังสัจฉิกะตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาวะอาโลโกอุทปาทิ อิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมติ ภิกขเวปุพเพอนันุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังเวตัพธัมปิเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกอุทปาทิตังโขปนิทังทุกขนิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจังภาวันภาวิตันติเม ภิกขเวปุพเพอนันุสุนเตสุธัมเมสุจักขุงอุทปาทิญาณังอุทปาทิปัญญาอุทปาทิวิชชาอุทปาทิอาโลโกปะอุทปาทิ ยาวะกีวัจจะเม ภิกขเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ อะ เอวันติปะริวัฏฐัง ทวาสการัง ยถาภูตัง ญาณสทังนะ สุวิสุทธัง อโหสิ เนวะ ตาวาหัง ภิกขเว เทสะเทวะโกโลเก สะมาระเกสะพรัหมะเก สัสสหมะนะพรัหมะนียา ปะชายะทะ สะเทวะมะนุสสายะ อนุตตรังสัมมาโพธิง อภิสัมพุทโธปัจจันสิง ยะโตจะโขเม ภิกขเว อิเมสุ จะตูสุ อริยสัจเจสุ เอวันติปะวิทาวัง ทะวะ ทวาสการัง ยถาภูตัง ญาณทัสสนังสุริทัง อโหสิ อาถาหัง ภิกขเว ทะสะเทวะเกโลเกสะมาระเกสะพรัหมะเกสัสสะมหาพรัหมะนี ยา ปะชายา สะเทวะมนุสสายะ อนุตตรังสัมมาสัมโพธิง อภิสัมพุทโธปัญ ปัญจัญญาสิง ญาณัจจะปะนะเม ทัสสนัง อุทปาทิ อกุปปาเมวิ เมวิมุตติ อะยะมะติมา ชาตินัตถิธานิ ปุนัพพะโวติ อิธะมะโวจะ ภะคะวา อัฏฐะมะนา ปัญจวัคคียา ภิกขุ ภะคะวะโต ภาสิตัง อภินันทุง มหัสสิมิญจะ ปะนะเวยากะสหัสสมิง ภัญญามาเน อายัสสมันโต โกฏัญญัสสะ วัฑฒิยัง วีตะมะรัง ธัมมะจักขุง อุทะปาทิ ยังกิ ยังกิญจิ สมุทะยะธัมมัง สัพพะธัมมัง นิโท นิโรธธัมมันติ ปวัตติเตจะ ภะคะวะตา ธัมมาจักเก กุมเพทาวา สัทธมนุสสาเวสุง เอตัม ภะคะวะตา พาราณสียัง อิสิปะเตนะ มิคะเทนะ อนุตตรัง ธัมมจักกัปปัง ปวัตติตังติ อัปปวิตตันติ สมะเนวา พรัมมะเนนะ วาเทวะนา มะเรนะวา พรัมมุนาวา เกนะจิวา โลกัสสมิติง ภุมมานังเทวานัง สัทธังสุตวา จาตุมหาราชา จาตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง จาตุมหาราชิกานังเทวานังสัทธังสุตวา ตวาติสาเทวาสัทธมนุสสาเวสุง ตาวติสานังเทวานังสัทธสุตวายามา เทวสัตมนุสสาเวสุง ยามานังเทวานังสัทธ สังทังสุตวา ดุสิตาเทวสัตมนุสสาเวสุง ดุสิตานังเทวานังสัทธสุตวา นิมมารตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุง นิมมารตีนังเทวานังสัทธังสุตวา ปรนิมมวิทิตาสัตตวี เทวา สัททมนุสสาเวสุง ปะระนิมมิตวาสันตวัตถิเทวานังสัทธังสุตวา พรัมมกายิกาเทวาสัททมนุสสาเวสุง เอตัมภควตา พาราณสิยังอิติ อิสิปะตะเนมิคะทาเยอนุตตรังธัมมจักกังปวันติตัง อัปปวัตติยังสมะเนวา พรัมมะเนวาวา วาเท เวนะวาเมวามาเรนะวะพรัมมุนาวาเกนะจิวาโลกัสมิติง อิติหะเตตะ คะเนนะเตนะมุหุตเตนะยาวะพรัมมโลกา สัทโธ อัพภคุญชันนิ อะยัญจะ ทะสะสหัสสีโลกะธาสังกัมปิกัมปิสัมปะเวสี อัปปะมาโนจะโอราโร โอภาโสโลเกปาตุระโหสิอติกัมเมวะเทวะนังเทวานุภาวัง อัฏฐโขภควาอุทานังอุเทนอุอุทาเนสิอัฏฐาสิวตะโกโกณฑัญโญอัญญาสิวตะโกโกณฑัญโญติ อิหิหังอายัสสะมันโตโกทันโกธัญญัสสะ อัญญาโกณฑัญโญเตวะนามังอโหสิติ